นักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1นำโดยท่านไพศาลมโนยานะและทั้งสองโรงเรียนเราจะได้มาทำบุญร่วมกันนะครับในโอกาสต่อไปอาตมาภาพขอเจริญพรเชิญท่านไพศาลมโนยานะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรเชิญขอเชิญทุกท่านและนักเรียนทุกคนนั่งพับเพียบ ประนมมือนะครับประธานในพิธีกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยให้ทุกคนตั้งจิตเป็นสมาธิอย่าส่งเสียงดังนะครับประธานจะจุดเทียนเล่มซ้ายก่อนบูชาพระธรรมเทียนเล่มขวาบูชาพระวินัยแล้วท่านประธานจะจุดธูป3ดอก ดอกที่1บูชาคุณของพระพุทธเจ้าปัญญาธิคุณดอกที่2พระมหากรุณาธิคุณและดอกที่3พระบริสุทธิคุณนักเรียนทุกคนให้นักเรียนทุกคนคุกเข่าขึ้นผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดาผู้ชายนั่งท่าเทพบุตรกราบพระพร้อมกันนะครับอัญชลีวันทาอภิวาทกราบหนึ่งอัญชลีวันทาอภิวาทกราบสองอัญชลีวันทาอภิวาทกราบสามอัญชลีเนื่องจากเวลาจะนานนะครับสงสารนักเรียนชั้นอนุบาลให้ทุกคนนั่งพับเพียบตามปกตินะครับนั่งพับเพียบครับเดี๋ยวน้องอนุบาลจะปวดขานะครับเพราะนั่งนานนะครับให้ทุกคนนั่งพับเพียบใครนั่งคุกเข่าได้ก็นั่งนะครับถ้าไม่สะดวกให้นั่งพับเพียบกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิ ปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองกราบหนึ่งบูชาพระครู สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมมัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม กราบสองบูชาพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามา มิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบสามบูชาพระสงฆ์ ให้ทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมกันเลยนะครับ มะยังพันเต วิสุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ขอให้ทุกท่าน นักเรียนทุกคน ตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศลเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการถวายต้นเทียนพรรษาไว้ณวัดโสภณาลัยแห่งนี้ ขอให้ทุกท่านได้กล่าวนโมพร้อมกันสามจบ และกล่าวคำถวายเทียนพรรษาตาม อาตมาภาพเป็นลำดับต่อไป
ไอ้เวลาไปถ่ายไอ้นั่งลงก่อน เลยนั่งลงย่อลง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ยะเคภันเต สังโฆปฏิชานาตุ มะยังภันเต เอตาเอตัง ปะทีปะยุคัง สะปะริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนะถายะ อิมัสสมิง อโปสถาคาเร นิยาเทมะ สาธุโนภันเต อายังเตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนะถายะ ปะทีปะยุ ทัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายเทียนต้นนี้ พร้อมกับทั้งบริวาร ไว้ณอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับลำดับต่อไปเป็นการถวายเทียนพรรษานะครับ อันดับแรกขอเชิญท่านไพศาล มโนยานะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1เป็นตัวแทนของสำนักงานนะฮะได้ถวายต้นเทียนของสำนักงานไว้ที่วัดโสภณาลัยนะฮะ สักครู่นะครับทางพระอาจารย์จะไปรับเอานะ เพราะว่าต้นเทียนหนักนะฮะ ถวายกัณฑ์เทศน์ขออภัยถวายสังฆทานรวบเลยนะครับถวายสังฆทานเรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปขอเจริญพรท่านผอ.ประพันธ์บุญมี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแหลมครับพร้อมกับตัวแทนนักเรียน ด้วยนะฮะขอนักเรียนด้วยเนาะ นักเรียนด้วยครับตัวแทนนักเรียน ตัวแทนนักเรียนใครก็ได้ลูกช่วยผอ.ยกถวายลูกเพราะว่านักเรียนต้องมีส่วนร่วมนะ <laughs> โครงการรักษาศีลห้านี่ตอนนี้เข้าสถานศึกษาหมดแล้วนะ ฮะเดี๋ยวถ้าจะถ่ายรูปหมู่ค่อยมาถ่ายทีหลังนะฮะหลังจากเสร็จพิธีขอบคุณมากครับ ขอเชิญท่านผอ.อนุสรณ์ พรหมลังกาพร้อมกับประธานนักเรียนและตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนรัฐราษฎร์บำรุงถวายต้นเทียนพร้อมปัจจัย นะฮะถวายเป็นชุดของแต่ละสถานที่เลยนะครับ ต้องขออภัยที่ไม่ได้เชิญแขกผู้มีเกียรติมาหมดทุกท่าน นะฮะ ต้องขออภัยเนื่องจากขอเชิญท่านผอ.ด้วยเลยนะครับท่านผอ.ด้วยเลย ครับช่วยกันเลยนะครับท่านผอ.นะจะมีวันนี้จะมีท่านผอ.สุภมาศขออภัยรองผอ.นะฮะท่านสุภมาศสินมณีและก็ท่านผอ.กตัญญาก้อนแก้วนะฮะผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการนะฮะและก็ผู้รองผู้อำนวยการสำนักงานมาร่วมด้วยในวันนี้นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านมากลำดับต่อไปใครมีน้ำหยาดก็เตรียมกรวดน้ำทุกลูกทุกคนตั้งใจนะลูกนะ ถ้าไม่ตั้งใจทำบุญนี่เกิดมาชาติหน้าฉันใดนี่จะไม่สวยไม่หล่อแถมฟันหลออีกต่างหาก นะฮะอย่างนั้นนั่งพับเพียบประนมมือตั้งใจรับพรจากพระคุณเจ้าจากพระสงฆ์ทุกท่านเลยนะครับกราบนิมนต์ครับผม
ก่อนจะให้พร ก็ขอปรารภเหตุ นิดหน่อย ก็ขอถวายความเคารพอาจารย์ดร.อาศักดาภาสุโก ซึ่งเป็น พระสอนศีลธรรมในโรงเรียนรัฐบำรุง และขอเจริญพรท่านไพศาลมโนยานะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1ท่าน ผู้อำนวยการประพันธ์บุญมี และท่านผู้อำนวยการอนุสรณ์พรหมลังกา พร้อมกับคณะครูบาอาจารย์ทุกท่านทั้งสองโรงเรียนและคณะ ครูบาอาจารย์จากเขตพื้นที่การศึกษาทุกท่าน ซึ่งในวันนี้ ตามที่ท่านทั้งหลายได้ มาร่วมกันทำบุญถวายเทียนพรรษา ที่วัดโสภณาลัย ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูพิบูลพัฒนโกศลเจ้าวาดวัดโสภณาลัย ได้ติดภารกิจ ช่วงนี้กำลังทำ MOU เกี่ยวกับหมู่บ้านศีลห้าระยะที่3ผ่านไปไม่กี่วัน และวันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ติดประชุม เกี่ยวกับการศึกษา ของคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ ซึ่งอาตมาภาพก็เป็นกรรมการเกี่ยวกับการศึกษาคณะสงฆ์ ที่มีพระภิกษุสามเณร ได้เรียนอยู่ ในด้านของนักธรรมบาลีและสามัญศึกษา ซึ่ง ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อกับอาตมาภาพ ได้รับสองตำแหน่ง คือตำแหน่งคณะกรรมการและเลขานุการ ของอาตมาภาพเป็นคณะกรรมการและเลขานุการ เผยแผ่จังหวัด ของอำเภอเมืองแพร่ นะเรียกง่ายๆเรียกว่าธรรมทูต ซึ่ง ปัจจุบัน ที่จริงจะต้องไปสอนพระสอนเนรธรรมอยู่ในโรงเรียนแต่ว่าได้อาจารย์ ดร.ศักดาผาสุโกท่านมาช่วย และครูบาอาจารย์โรงเรียนรัฐบำรุง <laughs> ท่านก็เห็นใจ นะ ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปสอน แต่ว่า ทางวัด ก็ได้ รับความ อนุเคราะห์จากคณะครูบาอาจารย์ทั้งสองโรงเรียน ที่ได้นำนักเรียนได้มาร่วมกิจกรรมที่ทางวัดจัดขึ้น ดังนั้นในวันนี้ ในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด อาตมาภาพก็ขอขอบคุณยินดี กับคณะครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะท่าน รองไพศาลมโนยนะ ที่นำ คณะครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเขต 1ได้มาร่วมในการถวายเทียนพรรษา ซึ่ง เราทั้งหลายก็รู้กันว่าการถวายเทียนพรรษานั้น เป็นเครื่อง ส่องทางหรือแสงสว่าง ที่จะให้พระสงฆ์ ในอดีตจะต้องใช้ในการศึกษาพระธรรมวินัย แต่ในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นการบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้า ที่เราบอกว่า อายังเตมาสัง อายังแปลว่านี้เตมาสังตลอดพรรษา
อาจารย์ครับขอท่านนี้ภาพนะ
หมายความว่าตลอดพรรษานี้ เราจะได้จุดธูปจุดเทียน ที่ทางนักเรียนก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีมาถวาย เป็นพุทธบูชา เพื่อจะได้เป็นแสงสว่างให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ ดังนั้น ในนามของพระสงฆ์องค์เณรในวัดโสภณาลัยก็ขอขอบคุณและขอ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณของพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
รูป 300
คุณงามความดีที่ท่าน รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1โดยการคือท่านไพศาลมโนยนะ พร้อมกับ ท่านผู้อำนวยการประพันธ์บุญมีผู้อำนวยการโรงเรียนนาแหลมกองแก้วราชอุปถัมภ์ ท่านผู้อำนวยการอนุสรณ์พรหมลังกาผู้อำนวยการโรงเรียนรัฐบำรุงพร้อมกับคณะครูบาอาจารย์ทุกท่าน และนักเรียนทุกคนได้มาร่วม กันในวันนี้ขอให้เป็นกุศลผลบุญส่งให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญแม้ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนาประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญ ต่อไปกรวดน้ำเนาะกรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโส ยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวั
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที
กายุ
ยุโก ภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโน
จัตตาร
โร ธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังชยสิทธิพลังลาภังโสทิงภยังสุขังพ
ภาลังสิริอายุจะ
ลัง ยุจวันโนจะโภคังวุ
เท
ธิจะยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิ
จะ ภวันตุเต
เต
ภวตุสัพพ
ปมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว
นะสัทธาโสทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นุภา
เวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆ
า นุ ภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
สาธุพร้อมกันครับ เวลารับพรจากพระต้องสาธุ เวลาคืนอย่าสาธุกับพระนะ เดี๋ยวเอาเทียนคืนไม่ดีนะฮะ นะครับ ลำดับต่อไปนะฮะ ก็พิธีการก็เสร็จ แต่ว่าที่จริงอ่ะ มีวันสำคัญอย่างนี้เราต้องกล่าวคำบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะ